อ่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเราต่อจากคราวที่แล้วเลยนะครับอ่ะใครมาแล้วนะครับอ่าเปิดหนังสือนะครับอ่ะสมการล็อกนะครับคราวที่แล้วนี่เป็นคุณสมบัตินะครับเราก็จะเอาไปแก้สมการนะครับหน้าหกสิบสามอ่ากระโดดข้ามไปก่อนนะครับหน้าหกสิบสามอ่าเดี๋ยวพอเราแก้สมการล็อกเสร็จรู้จักล็อกคล่องเดี๋ยวพี่จะย้อนกลับนะครับอ่ามาทำสมการ Expo นะครับอ่าดูหน้าหกสิบสามนะครับเป็นเรื่องของสมการล็อกอ่านะครับเดี๋ยวขึ้นให้ฟังก่อน เดี๋ยวสมการล็อกเอาสักประมาณชั่วโมงนิดๆเออนะครับก็น่าจะจบแล้วนะครับเพราะว่าคราวก่อนนะครับเราเรียนคุณสมบัติใช่ไหมแล้วพอเรียนไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับห้องเรานี่หยุดใช่ไหมต่อสองวันนะครับก็กลับไปบ้านนี่ก็อ่านทบทวนกันอย่างคล่องแคล่วเออนะครับฝึกโจทย์กันอย่าง ตื่นเถอะพี่ตื่นเถอะ <laughs> นะครับอ่ะวันนี้ไม่ไม่ทวนเนาะเพราะว่าจริงๆเราก็เพิ่งผ่านผ่านอะไรผ่านผ่านคุณสมบัติล็อกมาอยู่แป๊บเดียวเนาะไม่นานเท่าไหร่นะครับน่าจะมีติดนะครับอ่าดูในเซลล์สมองเออนะครับ <laughs> อยู่บ้างนะครับอ่ะเปิดมาหน้าหกสิบสามดูโจทย์เลยแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวจะได้แบบทำทำโจทย์จะได้เห็นตัวอย่างนะครับเออไปนั่งท่องส่งท่องสูตรเสียเวลานะครับหน้าหกสิบสามข้อหนึ่งนะครับโจทย์บอกว่าสอง log x อ่าแก้สมการนะครับเป็นสอง log x นะครับฐานเจ็ดนะครับลบด้วยนะครับอีกอันนึงก็เป็น log นะครับของ x แล้วก็บวกหกนะครับฐานเจ็ดนะครับมีค่าเท่ากับศูนย์ใช่ไหมอ่านะครับก็ให้แก้สมการหาค่า x นะครับอ่าหลักการเหมือนเดิมนะครับคราวที่แล้วถ้าใครจัดรูปล็อกเก่งนะครับอ่าเดี๋ยวคราวนี้สมการก็หลักเหมือนเดิมนะครับอย่างแรกเจอสมการล็อกเมื่อไหร่นะครับอ่าเดี๋ยวเวลาไปเรียนที่โรงเรียนเนาะมันเป็นตัวที่เราไม่ค่อยคุ้นใช่ไหมครับเห็นสมการล็อกเสร็จขั้นแรกก็ดูที่ฐานก่อนอ่าอย่างข้อนี้ดูเสร็จปุ๊บเห็นชัดเจนเลยครับสองตัวนี้สั้นๆเลยครับฐานเท่ากันหรือยัง เท่าแล้วใช่ไหมถ้าเท่าปุ๊บเราก็ยุบเลยใช่ไหมครับเออถ้าฐานเท่าก็ยุบเลยนะงั้นถ้าเรียนกับพี่นะครับเจอแบบนี้ปุ๊บนี่พี่ไม่จัดเยอะเลยนะครับพี่จับยุบเป็นล็อกตัวเดียวเลยอันนี้เป็นล็อกฐานเจ็ดแปลว่ายุบเสร็จล็อกก็ต้องฐานเจ็ดใช่ไหมครับข้างหลังข้างหลังล็อกตัวหนึ่งนะครับเป็น x นะครับอีกตัวหนึ่งเป็น x บวกหกตรงกลางเป็นเครื่องหมายลบใช่ไหมครับแปลว่าไอ้สีแดงข้างหลังเอามาคูณหรือหาร ก็ต้องหารกันใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้เป็น x นะครับพี่เอา x เฉยๆตั้งแล้วไปหารด้วย x บวกหกถ้าทำแบบพี่หารกันแค่นี้ถือว่าถูกหรือผิด อันนี้ผิดเลยใช่ไหมผิดซีเรียสเลยนะครับเพราะว่าล็อกตัวหน้าล็อกตัวหน้าสังเกตข้างหน้ามันเป็นเลขสองใช่ไหมครับโดยหลักเลยเลขสองตัวนี้ทำยังไงก่อนนะครับก็ดึงขึ้นไปข้างบนก่อนใช่ไหมเออนะครับมันจะไม่ใช่ x เฉยๆแต่ต้องเป็น x ยกกำลังสองด้วยใช่ไหมครับแปลว่าข้อนี้นะครับมันจะเป็นล็อกนะครับ x กำลังสองใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ส่วนด้วย x บวกหกนะฐานเจ็ดนะครับอ่าเท่ากับศูนย์จบเรียบร้อยงั้นเดี๋ยวไปเรียนที่โรงเรียนถ้าคุณครูเจอข้อนี้นะครับแล้วครูทำหลายๆขั้นไม่ต้องตกใจนะครูเขาอยากให้เรารู้ทีละขั้นแต่พี่ว่าเวลาให้พี่ทำทีละขั้นน่ะ มันยืดเยื้อนะครับแล้วพี่งง <laughs> นะครับและยิ่งลายมือพี่อ่านไม่ค่อยออกเขียนหลายขั้นแม่นตาลายนะครับพี่ก็จับยุบใช่ไหมฝั่งซ้ายเป็น log ฝั่งขวาตัวเลขถ้าจำกันได้เอาทวนให้ฟังนิดนึงสมมติครับพี่มี log x ฐานสองครับมีค่าเท่ากับห้าจำได้ใช่ไหมครับแบบนี้เรียกว่า logarithm form อยากจะเปลี่ยนเป็น exponential form น้องครับเปลี่ยนจากรูป log เป็นรูปเลขยกกำลังเรามีห้าเรามี x เรามีสองสั้นๆเหมือนเดิมใครเป็นฐานนะครับ ฐานสองแปลว่าสองตัวนี้ไม่ใช่สองเฉยๆครับต้องสองแล้วก็ยกกำลังห้าใช่ไหมครับฝั่งนี้จะมีค่าเท่ากับ x นั้นโดยปกติน้องครับเวลาเจอฝั่งซ้ายเป็น log ฝั่งขวาตัวเลขน้องครับเดี๋ยวไปเรียนที่โรงเรียนคุณครูจับเอาสองดันตูดห้าเข้าใจความหมายเลยนะครับเออจริงๆก็คือเปลี่ยนฟอร์มเฉยๆแปลว่าเวลาน้องเจอสมการตัวหนึ่งครับพี่เห็นชัดเจนตรงนี้ครับอ่าเป็นเป็น log ฐานเจ็ดถูกไหมครับอยากจะปลดล็อกเอาเจ็ดตัวนี้ครับน้องย้ายขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมครับแปลว่าไม่ใช่เจ็ดเฉยๆแต่กลายเป็นเจ็ดยกกำลังศูนย์ใช่ไหมล็อกก็จะหลุดอ่าล็อกก็จะหลุดงั้นเวลาจะไปแก้สมการล็อกนะครับวิธีทำให้ล็อกหลุดมีแค่นี้ครับเอาเจ็ดใช่ไหมยกกำลังศูนย์ใช่ไหมครับเออล็อกหลุดปุ๊บไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนก็ดึงลงมานะครับมันก็จะเป็น x กำลังสองส่วนด้วย x บวกหกนะครับงั้นตอนนี้ สมการน้องก็ไม่ติดล็อกแล้วใช่ไหมครับเออก็ไปแก้แบบมอต้นนะครับต่อไป แปลว่าฝั่งนี้จับดันตูดขึ้นมานะครับได้เจ็ดกำลังศูนย์ใช่ไหมเจ็ดกำลังศูนย์ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งใช่ไหมครับเออแล้วก็แก้แบบเด็กมอต้นละนะครับเอองั้นมอต้นเคยเรียนอะไรมาก็เดี๋ยวมอปลายก็ได้ใช้ใช่ไหมมอปลายก็ต่อล็อกนิดเดียวนะครับจริงๆเรียนล็อกแป๊บเดียวเองถ้าเรานับจำนวนชั่วโมงที่เราเรียนล็อกคราวที่แล้วก็ชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงใช่ไหมแป๊บเดียวนะครับจับดันตูด แปลว่าข้อนี้ x บวกหกคูณไขว้นะครับอ่าพี่เหลือฝั่งซ้ายเป็น x กำลังสองฝั่งขวาเจ็ดกำลังศูนย์ได้หนึ่งใช่ไหมครับจับคูณไขว้หนึ่งคูณกับ x บวกหกเราก็จะได้ x บวกหกใช่ไหมครับอ่าเรียบร้อยนะครับอ่าย้ายข้างใช่ไหมแยก factor แล้วก็ตอบนะตรงที่ตอบเนี่ยแสบเดี๋ยวจะผิดกันนะครับอ่าย้ายไปแปลว่าสมการ x กำลังสองลบ x ลบหกครับอ่าจับเท่ากับศูนย์แยกตัวประกอบได้ x ลบสามคูณกับ x บวกสองนะครับอ่ามีค่าเท่ากับศูนย์แปลว่าถ้าน้องตอบแบบปกติก่อนนะครับเราจะมี x เป็นคำตอบทั้งหมดสองคำตอบใช่ไหมครับอ่าแต่ระวังด้วยตัวนี้ตอบได้เลขสามนะครับอีกตัวหนึ่งตอบได้เลขลบสองนะครับใครรีบเอาสองตัวนี้ไปตอบเลยนะครับอาจจะถูกหรืออาจจะผิดก็ได้อันนี้แล้วแต่ดวงแล้วนะครับเออวิธีทำถ้าใครจำคราวที่แล้วได้พี่สอนว่าเวลาเจอ log x แล้วฐาน a ก้อนนี้นะครับมันจะหาค่าได้ใช่ไหมมีกฎอยู่สามข้องั้นเวลาทำข้อสอบ log นะครับไม่ใช่ว่าแก้เสร็จแล้วน้องตอบแล้วได้คะแนนเลยนะครับยังไม่ได้นะ log มีกฎข้อแรกว่า x ต้องมากกว่าศูนย์มีกฎข้อที่สองว่า a ต้องมากกว่าศูนย์และมีกฎข้อสุดท้ายครับ a ต้องไม่เป็นหนึ่งใช่ไหมครับแปลว่าทั้งข้างหลัง log และฐาน log เนี่ยต้องเป็นเลขบวกนะครับเออแล้วก็ฐานต้องไม่เป็นเลขหนึ่งด้วยแปลว่าเวลาเราแก้สมการเสร็จนะครับอ่าจดไว้ตัวโตๆเลยนะครับยังไม่ใช่เสร็จสักทีเดียวน้องต้องเอามันไปตรวจคำตอบด้วยเอาคำตอบที่ได้ไปเช็คด้วยและมีเด็กเยอะมากไปสอบตกเพราะว่าแก้เป็นทุกอย่างทำได้ลืมตรวจคำตอบเจ๊งบงเลยนะครับเออเวลาตรวจตรวจหมายถึงเอาไปแทนที่โจทย์ไม่ใช่ดูตรงนี้นะอย่างข้อนี้ถ้าน้องเริ่มต้น x เป็นเลขลบสองใครเอาลบสองไปแทนในสมการเห็นใช่ไหมครับน้องเอาลบสองมาแทนตรงเนี้ยมันจะกลายเป็น log x ตัวนี้จะกลายเป็น log ของลบสองถูกไหมครับพอตัวนี้เป็นลบสองปุ๊บแปลว่าหลัง log มันก็ติดลบพอหลัง log มันติดลบตามกฎของเราใช้ได้ไหม ก็ไม่ได้แปลว่าลบสองเนี่ยเจ๊งบงนะครับก็ใช้ไม่ได้เข้าใจนะครับถ้าลบสองใช้ไม่ได้เลขที่เหลือก็ไปแทนด้วยนะบางข้อใช้ได้สองตัวบางข้อใช้ไม่ได้เลยบางข้อก็ใช้ได้ตัวเดียวมันไม่แน่นะครับเออมันเป็นไปได้หมดเลยแปลว่าลบสองใช้ไม่ได้เก้าสามไปแทนเข้าใจแล้วเวลาสามไปแทนนะครับแทน x ตรงนี้มันก็จะได้ล็อกสามเป็นเลขบวกก็ใช้ได้เอาสามมาแทนตรงนี้สามบวกสองเป็นหกอ่ะหกบวกสามใช่ไหมก็เป็นเก้าใช่ไหมครับก็เป็นเลขบวกใช่ป่ะก็ใช้ได้อ่ะถ้าใช้ได้ก็แปลว่าสามก็ใช้ได้ตัวเดียวนะครับอ่ะเรียบร้อยอ่ะจดไว้ อ่ะเวลาทำก็ตรวจคำตอบด้วยนะพี่เห็นน้องหลายคนอุตส่าห์เรียนมาทั้งตั้งเยอะสุดท้ายไปตายลืมตรวจคำตอบ แต่จริงๆติวเตอร์มีโจทย์ฝึกเพียบเลยนะครับถ้าเราเข้าใจแล้วเราไปฝึกระหว่างที่น้องฝึกเชื่อเถอะว่าจะมีบางข้อแกลืมตรวจ <laughs> แล้วแกก็จะผิดผิดเสร็จมันจะสอนเราแล้วนะครับเออว่าเราเซอะเบอะลืมตรวจ นะแต่เด็กม สี่ นี่ยังขยันทำโจทย์น้อยนะครับเออพี่ก็ไม่ค่อยซีเรียสอะ แต่เดี๋ยวม หก มึงก็เหนื่อยเองอะ <laughs> ถ้าม หก ไม่เหนื่อยเดี๋ยวชีวิตมึงก็เหนื่อยเองอะนะครับเออเลือกเอาแต่บางคนก็ชอบเรียนเลขไงก็ฝึกทำโจทย์ตั้งแต่ม สี่ อะไรเงี้ยพอขึ้นม หก ก็สบายก็จะงงว่าทำไมเพื่อนทำไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะคุ้นมานะครับส่วนคนที่แบบชิวๆกับชีวิตก็เดี๋ยวไปเหนื่อยทีเดียวนะครับไม่เป็นไรเหนื่อยอ้วกแตก <laughs> นะครับไปเลือกเอานะครับเออทยอยทยอยเหนื่อย เวลาจะสอบเข้ามหาลัยก็เหมือนทุกคนเริ่มต้นจากจุดสตาร์ทเดียวกันนะครับมันน้องก็เริ่มต้นจากเนี้ยเดินสมมติจะสอบเอนทรานซ์มหาลัยเชียงใหม่ก็เดินเดินไปเชียงใหม่ บางคนเขาเดินตั้งแต่ม สี่ ใช่ไหมก็เดินต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กไปเดินเหนื่อยก็พักเหนื่อยก็พักของเรายังไม่รีบเดินไงเดี๋ยวรอม หก ก่อนวิ่งไปนะครับ บางคนวิ่งไปทันนะบางคนกล้ามเนื้อแข็งแรงก็วิ่งถึงนะครับบางคนก็วิ่งไม่ทันบางคนวิ่งไประหว่างทางก็เหนื่อยเหนื่อยก็ท้อแล้วก็เลิก ครับก็ตายระหว่างนะครับตายระหว่างการสอบเยอะแยะนะครับมันมีเด็กหลายประเภท บางคนนี่มันโอ้โหอย่างเพื่อนพี่มีนะบางคนนี่ไม่เคยตั้งใจเรียนเลยไปตั้งใจปีสุดท้ายแล้วเอ็นติดก็มีนะโอ้แต่ถ้าไปดูลึกๆเนี่ยโอ้โหมันตั้งใจมันตั้งใจจริงๆนะอ่านหนังสือกันแบบเหมือนคนบ้าเลยอะนะครับอ่านจนแบบล้าสมองล้าไปวิ่งรอบหมู่บ้าน ให้เงินให้เหนื่อยพอเหนื่อยเสร็จแล้วฮอร์โมนคอร์ติซอลมันจะสลายกลับมาอ่านต่อ ครับเขาอ่านกันหนักอะนะครับแต่เรามาชิวๆไงนะครับเออเดี๋ยวนี้ทางเลือกในชีวิตมันเยอะ อ่ะเรียบร้อยนะครับข้อหนึ่งผ่านดูข้อสองต่อทำเองเลยอ่านะครับทำมาทำมา เอ่องั้นบทนี้นะครับจะเป็นบทที่ถ้าน้องไปนับจำนวนหน้าที่เราเราสรุปสูตรพี่คิดว่าไม่น่าจะเยอะใช่ไหมพี่ว่า x เอ่อคราวที่แล้วไอ้บทอะไรนะภาคตัดกรวยกับฟังก์ชันน่าจะเยอะกว่านะครับคิดว่าคิดว่านะครับ แต่ว่ามีโจทย์นะครับให้เราฝึกเยอะกว่าสองบทที่ผ่านมานะครับงั้นบทนี้นี่เป็นบทแห่งการทำโจทย์ใครเรียนคณิตศาสตร์เป็นไม่เป็นดูบทนี้ได้เลยนะครับเออนะครับโจทย์ข้อหนึ่งถ้าน้องขยันทำข้อหนึ่งพี่ทดดู สามสี่ บรรทัดเองใช่ไหมไม่ได้เยอะนะครับเออทำไปเยอะๆเดี๋ยวจะได้เก่ง log สอง x ลบห้านะครับอ่ะพี่เริ่มต่อนะครับเป็น log นะครับ สอง x ลบห้าไม่เขียนฐานคราวที่แล้วสอนแล้วใช่ไหมครับถ้า log ไม่เขียนฐานแปลว่าอันนี้เป็น log ฐานสิบใช่ปะกลัวจะลืมไงเขียนมันเข้าไปนะครับโจทย์ไม่เขียนกูเขียนเองใช่ไหมเออจะได้ไม่ลืมนะครับเขียนไปดีกว่านะครับบวกด้วย log นะครับอ่าบวกด้วยนะครับ log x นะครับอ่าบวกหนึ่งนะครับอภิใส่ฐานสิบเลยนะครับอ่าและสุดท้าย log นะครับอ่า log เท่ากับเออ เอ่อ log x นะครับกำลังสองนะครับอ่าลบ x บวกสามลบ x บวกสามนะครับแล้วก็ฐานสิบใช่ไหมครับอ่าเหมือนเดิมนะครับพี่ว่าข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยถ้าถามใจพี่นะข้อเนี้ยพี่เดาว่าคนที่เขาแต่งหนังสือเนี่ยเขากะว่าให้พี่เฉลยหนึ่งข้ออีกข้อหนึ่งให้น้องไปฝึกทำที่บ้านเล่นๆนึกออกปะเพราะมัน concept เดียวกันนะครับเออข้อหนึ่งฐานเจ็ดเหมือนกันและข้อสองฐานอะไรเหมือนกัน ฐานสิบยุบเลยใช่ไหมครับงั้นไปสอบเมื่อไหร่นะครับพี่เห็นเยอะมากเลยเด็กเอาโจทย์มาถามเนี่ยฐานเดียวกันเป๊ะเลยแล้วมันถามกูว่าทำยังไงแม่อยากจะตอบแล้วเกินว่าไปตายสิครับน้องฐานเดียวกันมึงก็ยุบมึงไม่ต้องคิดที่อะไรอะแต่บังเอิญนะบางโรงเรียนเนี่ยเลขตัวนี้มันยากมากเด็กก็เลยไม่กล้ายุบจำไว้เลยนะครับไม่เกี่ยวเลยว่าเลขจะเยอะจะน้อยถ้าฐานเดียวกันยุบไปเลยไม่ต้องทำอย่างอื่นเข้าใจแปลว่าข้อนี้ครับจับยุบเลยอ่านะครับแต่บางทีพวกเรานี่ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์เวลาจะทำอะไรก็จะระแวงนู่นระแวงนี่นะครับอ่าสองตัวนี้น้องครับข้างหลัง log ครับตรงกลาง log บวก log แปลว่าข้างหลังเอามา คูณกันใช่ไหมเออเวลาถามนะตอบได้หมดอะแต่เวลาปล่อยให้ทำเองมันจะแบบลังเลลังเลอะไรเงี้ยนะครับเออกว่าน้องจะเลิกลังเลพี่บอกเลยครับน้องต้องฝึกทำโจทย์เองความมั่นใจสอนกันไม่ได้พี่บอกทำเงี้ยทุกข้อเราก็ไม่เชื่อหรอกจริงไหมเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเออมันก็ทำงี้ทุกข้อนี่หว่าไม่เห็นมีหาอะไรแต่กว่าจะได้ตรงนั้นน่ะ อีกต้องเหนื่อยนะครับต้องฝึก อ่ะที่เหลือ log ฐานสิบนะครับเอา x กำลังสองลบ x บวกสามอ่ะนะครับใช่ไหมเรียบร้อยนะครับข่าวดีคือฝั่งซ้ายก็ log ฐานสิบฝั่งขวาก็ log ฐานสิบข้อนี้จะแตกต่างจากข้อเมื่อกี้ตีดเดียวตรงที่ไอ้นี่ฝั่งซ้ายเป็น log แต่ฝั่งขวาเป็นตัวเลขใช่ไหมครับก็จับดันตูดส่วนฝั่งนี้ยิ่งง่ายใหญ่พี่ถามเล่นๆไปสอบโรงเรียนคุณครูมี log x สมมติฐานแปดแล้วคุณครูจับเท่ากับ log เก้าแล้วฐานแปดอย่างเงี้ยพี่ว่าเด็กประถมแม่งยังรู้เลยใช่ไหมอย่างนี้ x ตอบเท่าไหร่เลย ตอบเก้านะครับอ่าภาษาที่เขาใช้กันบ่อยๆอารมณ์ประมาณปลด log ฐานแปดทิ้งเข้าใจนะครับเออก็ x ก็จะเท่ากับ เก้าเข้าใจนะไม่ไม่ใช่ L ตัด L O ตัด O ไม่ใช่นะเออนะครับ x มันต้องเท่ากับเก้าใช่ไหมครับแปลว่าตัวนี้ล็อกมันฐานสิบพี่ปลดล็อกฐานสิบทิ้งครับล็อกฐานเดียวกันปลดทิ้งแบบนี้ได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าคนละฐานไม่ได้นะเออเดี๋ยวไม่ใช่บางคนไปเจอเงี้ยอุ้ยล็อก x นี่ฐานสี่เสร็จหนูอันนี้ล็อกเก้านี่ฐานสองเสร็จหนูปลดล็อกมึงมั่วแล้วนะครับอย่างนี้ปลดไม่ได้ใช่ไหมถ้าเจออย่างนี้คุยเล่นๆก่อนอันนี้ฐานอะไร อันนี้ฐานอะไรฐานสองอันนี้ฐานสี่เปลี่ยนไปสองได้ไหมก็เปลี่ยนได้เข้าใจไหมเราค่อยปลดทีหลังเข้าใจนะครับเอองั้นแต่ละข้อมันก็มีวิธีของมันนะครับเออกลับมาข้อนี้ของเราให้หมดนะแปลว่าถ้าน้องปลดล็อกทิ้งน้องจะกลายเป็นสมการมอต้นอีกแล้วครับท่านอ่างั้นมอต้นนี่สำคัญมาก ใครแก้สมการมอต้นไม่เป็นนี่โอ้โหน้องครับชีวิตมึงลำบากไปไปอีกนานครับมอปลายนี่เริ่มเห็นใช่ไหมว่ามันใช้ใช่ไหมเอองั้นมอต้นนี่พี่บอกเลยนะใครอย่าว่าแต่ สอบเรื่องนี้ผ่านเลยถ้าไม่เต็มไปฝึกฝึกใหม่จนกว่าจะคล่องนะครับถ้ามอต้นพี่สอนมอต้นนะเออนะครับผิดหนึ่งข้อครูให้สอบใหม่อะนะครับไม่ต้องมาสอบซ่อมด้วยนะครับเออเต็มเท่านั้นเต็มเท่านั้นที่ข้าต้องการอ่าเพราะเดี๋ยวขึ้นมปลายแม่งใช้กระจุยแล้วถ้าตรงนี้มต้นคุณได้คะแนนเยอะๆนะคุณเรียนมปลายคุณจะเรียนแบบรู้สึกกระจอกมากส่วนคนที่เรียนมต้นมากระจอกมากพอเจอตัวนี้ปุ๊บ บาดเจ็บสาหัสกูบอกเลยนะครับมันเหนื่อยอะใช่ไหมเออเหนื่อยตั้งแต่ต้นต่อไปจะได้สบายๆหน่อยเรียนแม่งชิวๆน้องเรียนมปลายเก่งๆนะครับเข้าไปมหาลัยเหมือนไม่ต้องเรียนอะมันพูดแบบสองสามประโยครู้ละจบนะครับนี่แต่พอเรียนมปลายส้นตีนเข้ามหาลัยก็ตีนสองข้างนะครับนะครับคูณเข้าไปเดี๋ยวก่อนอันนี้แก้เป็นใช่ไหมมอต้นนะครับกระจายเลยเวลาพี่คูณกันกระจายก่อนนะครับ สอง เอ็กซ์ คูณ x ได้ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง สอง เอ็กซ์ คูณหนึ่งได้ สอง เอ็กซ์ ลบห้าคูณ x ตอบลบ ห้า เอ็กซ์ ใช่ไหม สอง เอ็กซ์ ไปรวมในใจกับลบ ห้า เอ็กซ์ ตอบลบ สาม เอ็กซ์ นะครับอ่างั้นตัวนี้ครับตอบลบ สาม เอ็กซ์ ลบห้าคูณหนึ่งตอบลบห้านะครับอ่าลบห้าคูณหนึ่งก็ได้ลบห้านะครับอ่าเท่ากับ เรียบร้อยครับที่เหลือครับจับย้ายข้างแยก factor เหมือนเดิมใช่ไหมเอองั้นสองข้อแรกนี่เป็นโจทย์ประเภทฐานเท่าง่ายๆนะครับหมดนี่จับย้ายไปเลยนะครับอ่านะ x กำลังสองย้ายไปฝั่งนู้นคุณก็ได้ x กำลังสองลบด้วยอันนี้ลบ x ย้ายไปก็บวก x ลบสามบวกหนึ่งก็เหลือลบสองนะครับลบ สอง เอ็กซ์ สามย้ายไปลบห้าลบสามก็ลบแปดนะครับอ่าจับเท่ากับศูนย์ใช่ไหมแล้วก็จับแยก factor นะครับคูณกันได้แปดนะครับเป็น x ลบสี่ คูณกับ x บวกสองนะครับอ่าเท่ากับศูนย์แปลว่า x ก็มีสองคำตอบอีกแล้วใช่ไหมครับอ่าคำตอบหนึ่งก็เลขสี่นะครับอีกคำตอบหนึ่งก็ลบสองแล้วจำไว้เลยนะครับได้ x เสร็จปุ๊บรีบไปตอบให้คุณครูเดี๋ยวซวยบางโรงเรียนชอบถามจงหาผลบวกของคำตอบเด็กรีบจับบวกกันพึบเลยใช่ไหมบางทีมันตอบตัวเดียวบางทีมันตอบสองตัวมันไม่แน่นะครับแปลว่าได้คำตอบเสร็จต้องทำไงก่อนนะ เอาไปตรวจเอาไปตรวจแปลว่าเอาสี่ไปแทนค่าเอาลบสองไปแทนค่าอย่าลักไก่นะพี่เห็นน้องบางคนไปเรียนไหนมาไม่รู้พี่หนูเรียนมาเลขลบใช้ไม่ได้ตลกกูไม่ได้สอนแบบนี้กูบอกไปแทนค่าแทนเสร็จแล้วดูว่าข้างหลังล็อกมันติดลบไหมข้อสอบเข้ามหาลัยมีเยอะมากที่กวนตีนเราเลขลบใช้ได้เว้ยแล้วเลขบวกใช้ไม่ได้มีนะโจทย์เป็นอย่างเงี้ยตามทันไหมอย่างเงี้ยล็อก แล้วก็เป็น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 อะไรวะอ่ะสองลบ x ตามทันไหมล็อกของสองลบ x ตามทันไหมถ้าน้องเอาสี่ไปแทน เอาสี่ไปแทนใน x ตามทันไหมสองลบสี่มันกลายเป็นลบสองเอาชิบหายกลายเป็นเลขสี่ใช้ไม่ได้ เข้าใจแต่ถ้าน้องเอาลบสองไปแทนมันก็จะกลายเป็นสองลบลบสองกลายเป็นสี่อ้าวกลายเป็นลบสองไปไงละใช้ได้แล้วเข้าใจนะครับเอองั้นอย่ามาลักไก่มั่วซั่วกับพี่นะบางคนทำแต่โจทย์ง่ายๆที่อาจารย์ตั้งไว้สอนเล่นๆไงบางข้อมันมีอ่ะบางโรงเรียนเนี่ยตั้งแบบลบผิดหมดทุกข้อเลยแล้วบวกถูกหมดทุกข้อเลยแล้วเด็กก็ไปฝันเอาแล้วกูเจอสูตรลัดนี่ ลัดเข้าป่าไปนะครับอ่านะแล้วไม่ต้องออกมาอีกเลยไอ้ตูดนะครับมึงมั่วนะครับเออเวลาทำนะพี่สั่งโดย concept มันเป็นแค่นี้แล้วไปทำโจทย์มาเยอะๆให้ทั่วๆนะครับเราจะเห็นเลยว่าโอ้เร็วสุดก็คือวิธีที่พี่สอนนี่แหละนะครับถ้ามึงเร็วกว่ากูเนี่ยบางข้อมึงจะผิดแล้วไม่รู้ตัวนะครับข้อนี้ถ้าน้องเอาสี่ไปแทนค่าเร็วๆสี่คูณสองได้ แปด แปดลบห้าก็เป็นสามใช่ไหมเป็นเลขบวกเอาสี่ไปแทนบวกหนึ่งก็บวกเอาสี่ไปกำลังสองก็สิบหกแล้วใช่ไหมครับก็บวกแล้วใช่ไหมครับเอองั้นแปลว่าสี่ก็ใช้ได้สี่ใช้ได้ปุ๊บลบสองก็ยังไม่แน่นะครับบางคนอุ้ยใช้ได้ตัวหนึ่งอีกตัวใช้ไม่ได้มั้งไม่เกี่ยวนะครับบางข้อใช้ได้สองตัวบางข้อใช้สี่ตัวเดียวมันไม่แน่แปลว่าลบสองก็ไปแทนใครแทนเร็วๆต่อพี่หน่อยลบสองใช้ได้ไหม ไม่ได้เลยใช่ไหมครับเพราะถ้าน้องเอาลบสองไปแทนลบสองคูณสองได้ลบสี่ลบสี่ลบไปอีกห้าก็เป็นลบเก้าติดลบกระจุยเลยนะครับแปลว่าตัวนี้ใช้ไม่ได้ก็ตัดทิ้งสรุปข้อนี้ก็ใช้ได้แค่ตัวเดียวก็คือเลขสี่นะครับไอ้ กระเด็กขนาดสอนรุ่นพี่เราม หกนะเวลาโจทย์ไปถามพี่หนูทำได้หมดเลยนะ แต่พอเขาสอบถามผลบวกของคำตอบหนูจับบวกกันน่ะมันตอบสองอะทำไมเฉลยมันเฉลยสี่อะบางทีพี่ไม่ได้ดูนะครับพี่ถามคำแรกเลยมึงตรวจคำตอบยัง <laughs> นะครับเด็กอุ้ยจริงด้วยถีบสองทีนะครับเออคือบางทีเราทำเยอะๆมันก็จะเผลอใช่ไหมเออนะครับจงเผลอระหว่างฝึกเออพอน้องเผลอระหว่างฝึกเยอะๆถามว่าทุกวันนี้พี่โอกาสเผลอเนี่ยน้อยมากแล้วพอในห้องด่าเด็กวันละสิบรอบนะครับเออถ้ากูเผลอเองนี่น่าเอาขวานจามหัวตัวเองอะแต่บางทีคุยเด็กเยอะๆบางทีพี่ก็เผลอลืมนะครับเอออ่ะเขียนไป อ่ะข้อสองผ่านนะครับข้อสามฐานไม่เท่าแต่ทำให้เท่าได้เห็นข้อสามไหมอ่ะไล่มานะครับในเนี้ยโจทย์ติวเตอร์เขาเรียกไอเดียให้เลย ถ้าเราเข้าใจจริงๆนะครับพี่กล้าพูดเลยโจทย์โรงเรียนเรามีอยู่แค่นี้ ครับวนไปวนมาอยู่แค่นี้แหละนะครับ เอ๊ะรู้สึกว่ารอบสดนี่ตอนบ่ายวิชาภาษาอังกฤษเขาปิดคอร์สแล้วนี่ใช่ไหม สบายแล้วสบายแล้วนะครับงั้นตอนบ่ายทำอะไรอะ ลอยไปลอยมาเป็นสัมภเวสีไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนบ่ายเราเรียนต่อเลยเนาะ ปล่อยกู <laughs> ตอนบ่ายพี่มีสอนนะครับเออไม่ได้ว่างแหมถามเล่นๆเฉยๆ <coughs> โอ้แสดงว่าโดยส่วนใหญ่นี่วันนี้เรียนตอนเช้านี้เสร็จก็ว่างยาว โอ้น่าอิจฉาชีวิตน่าอิจฉาเนาะเออชีวิตน่าอิจฉา นี่เราเรียนกันนี่เราจบเนื้อหาเลขนะครับม สี่ เทอมสองแล้วนะครับอ่านะครับเอาจริงๆเนี่ยสูตรทั้งหมดเรียนไปคราวที่แล้วเนี่ยหมดแล้วนะครับนี่แค่ทำโจทย์ซ้ำให้ดูเฉยๆใช่ไหมแล้วก็มีพวกรายละเอียดพวกตรวจคำตอบพวกอะไรเงี้ยนะครับเออที่จะคุยให้ฟังก็จบแหละ อ่าไปทำลงทำล็อกแล้วแล้วอ่าใครชอบอ่านหนังสือล่วงหน้าฟิส่งฟิสิกส์เอาไปเปิดดูนะเรื่องคลื่นเรื่องเสียงเรื่องสมการเคมีพวกกฎเบสเลยนะครับมีลงมีล็อกเปิดเฮ้ยอันนี้นี่นะอ่า คืออะไรวะ <laughs> นะครับงงงงงงนะครับอ่า <coughs> ทำได้แล้วสบายแล้วพอเดี๋ยวพอไปเรียนเรื่องเสียงเรื่องอะไรก็โหหาเดซิบงเดซิเบลนี่คำนวณเป็นละ เคยได้ยินใช่ไหมแบบอะไรนะเสียงดังหนึ่งร้อยยี่สิบเดซิเบลอะไรเงี้ยนะครับเอออันนี้เลยอันนี้เลยที่เราเรียนนี่แหละ ตอนพี่เรียนอาจารย์ไม่ได้สอนเลยข้ามไป เพราะอาจารย์บอกสอนสูตรล็อกไม่ไหว ตอนหลังก็ต้องมาอ่านเอง อ่ะข้อสามนะครับไล่มาเลยนะครับล็อกสามอ่าล็อกสามฐาน x อ่าบวกด้วยนะครับอ่าล็อกสามใช่ไหมล็อกสามฐาน x กำลังสองบวกด้วยนะครับสุดท้ายล็อกสามนะครับฐาน x กำลังสามมีค่าเท่ากับสิบเอ็ดส่วนสองแก้สมการมา เวลาเจอสมการล็อกนะครับพูดย้ำไปเข้าไปนะครับดูที่ฐานแปลว่าข้อนี้ถ้าน้องมองแป๊บเดียวอันนี้ฐาน x อันนี้ฐาน x กำลังสองอันนี้ฐาน x กำลังสามถ้าถามขณะนี้ฐานไม่เท่าใช่ไหมขณะนี้ฐานยังไม่เหมือนกันแต่ทำให้ฐานมันเท่ากันได้ไหม ได้วิธีทำให้ฐานมันเท่ากันน้องครับสองตัวนี้ครับและสามตัวนี้ครับไปไหนนะครับ ไปไว้ข้างหน้าใช่ไหมข้างบนหรือข้างล่าง ข้างล่างด้วยแปลว่านะครับสองตัวนี้ครับไว้ข้างล่างสามตัวนี้ครับไว้ข้างล่างใช่ไหมครับอ่าแปลว่าสมการตัวซ้ายล็อกสามฐาน x เหมือนเดิม ออกมาเป็นล็อกสามฐาน x เหมือนเดิมสองไปไว้ข้างล่างก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองครับอ่าเป็นเศษหนึ่งส่วนสองล็อกสามฐาน x ใช่ไหมครับเออไปไว้ข้างล่างเนาะเวลาเจอโจทย์เนี่ยจริงๆหลักการมีนิดเดียวนะครับเดี๋ยวที่เหลือพลิกแพลงน้อยมาก สามไปไว้ข้างล่างอีกนะครับเป็นเศษหนึ่งส่วนสาม เป็นเศษหนึ่งส่วนสามคูณด้วยนะครับอันนี้ก็ล็อกสามฐาน x เท่ากับสิบเอ็ดส่วนสองใช่ไหมอ่านะครับก็ไว้ก็ไว้ใช่ไหมอ่าที่เหลือน้องก็จับคำนวณนะครับแต่ข้อนี้พี่เล็งๆละตอนนี้ฐานเท่าแล้วใช่ไหมครับจะจับยุบคูณกันก็ได้แต่สำหรับพี่พี่ว่าคูณกันสำหรับพี่ฟังดูยากยากพี่เห็นสีดำสีดำและสีดำเห็นสีดำสามตัวใช่ไหมครับหน้าตามันเหมือนกันเลยใช่ไหมอ่ะถ้าไม่เหมือนกันนะครับพี่เอางี้ละกันพี่ไม่ใช้ครูล็อกแล้วพี่ปวดหัวแล้วล็อกสีดำสามตัวเหมือนกันพี่ดึงตัวร่วมตามทันไหมเพราะถ้าพี่ดึงตัวร่วมปุ๊บสีดำออกนะครับก็แปลว่าพี่ดึงล็อกสามฐาน x เป็นตัวร่วมออกเข้าใจ แล้วถ้าดึงสีดำออกแปลว่าข้างหน้าเหลือเศษหนึ่งส่วนสามบวกกับตัวนี้เศษหนึ่งส่วนสองบวกกับตัวนี้ข้างหน้าคือเลขหนึ่งใช่ไหมครับเอองั้นพี่ดึงออกเลยงั้นพี่ดึงออกก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสามอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับหรือบางคนบอกโหพี่เปลี่ยนแผนอะไรหนูกำลังยุบล็อกก็ยุบยุบก็ได้นะแต่ถ้ายุบกันแปลว่าข้างหลังเลขสามเลขสามเลขสามต้องทำอะไรกันนะ คูณกันใช่ไหมตามทันนะเออนะครับก็ทำได้หลายแบบนะครับงั้นเวลาเจอโจทย์เลขนี้ทำได้เพียบนะครับแล้วแต่เราเลยนะครับทำได้หลายแบบเนี่ย เลยปวดหัวนะครับรู้แบบไหนดีนะครับอ่าที่เหลือคิดเลข เท่ากับนะครับตัวนี้นะสิบเอ็ดส่วนสองนะครับอ่าเรียบร้อยใช่ปะที่เหลือบวกเศษส่วนเลยนะครับอ่าพี่ก็จะได้ log x log สามฐาน x นะครับอ่าอยู่เหมือนเดิมนะครับสิบเอ็ดส่วนสองสีแดงจับบวกกันหาคอรนอปูดได้หกใช่ไหมครับอ่าที่เหลือนะครับจับบวกเอ่อคอรนอเป็นหกตรงนี้หก หนึ่ง หกบวกด้วยอ่าสองทำให้เป็นหกก็ต้องคูณสาม สามทำให้เป็นหกก็ต้องคูณสองใช่ไหมครับอ่าใส่วงเล็บดีๆนะมันคือเลขทั้งหมดคูณใช่ไหมครับ เดี๋ยวใครทำวิธีอะไรแปลกๆก็มาถามได้นะครับ บางทีน้องแปลกจนน่าตกใจทีเดียวนะครับนะครับแปลกจนฮะ วิธีอะไรของมึงเนี่ย <laughs> ใครสอนสูตรมึงเนี่ยนะครับบางคนนี่เป็นนักคณิตศาสตร์ชาวไทยวัยกระเตาะนะครับสร้างสูตรเองใช้เองนะครับแล้วเรื่องล็อกนะเป็นเรื่องหนึ่งที่เด็กสร้างสูตรเยอะมากนะครับสร้างจนกูตกใจอ่ะมึงเอาสูตรมาจากไหนเนี่ยมาบอกคุ้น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 เออนะครับมั่วสมบูรณ์แบบอ่ะบวกเลขมา งั้นฝั่งซ้ายเป็นล็อกนะครับอ่ะล็อกสามฐาน x เท่ากับสิบเอ็ดส่วนสองสีแดงจับบวกกันหกบวกสามบวกสองได้สิบเอ็ดส่วนหกนะครับอ่าสิบเอ็ดส่วนหกนี่สิบเอ็ดส่วนหกตัดอย่างนี้ใช่ไหมเออนะครับคูณไขว้ย้ายข้างถ้าพี่เล็งไม่ผิดเอาหกมาคูณไขว้นะครับอ่านะครับอ่าพี่พี่ขอต่อนิดนึงเนาะเป็นล็อกนะครับสามฐาน x เท่ากับนะครับฝั่งนี้ก็สิบเอ็ดส่วนสองคูณด้วย นะครับใช่ไหมอันนี้คูณไขว้มานะหกคูณมาสิบเอ็ดคูณมาก็เป็นหกส่วนสิบเอ็ด ก็ตัดนะครับอ่าก็ตัด สิบเอ็ดตัดสิบเอ็ด สองนะครับตัดหกก็ได้สามนะครับอ่าเรียบร้อย <coughs> เดี๋ยวขอเบียดนิดนึงเอาเอาแค่รูตรงเนี้ยนะครับไม่ได้ใช้ที่เยอะ <coughs> เอ่องั้นข้อนี้นะครับมันก็จะเหลือแค่นะครับล็อกสามฐาน x นะครับเท่ากับสาม ฝั่งซ้ายเป็นล็อก ฝั่งขวาเป็นตัวเลข อยากจะปลดล็อกมีวิธีเดียวจับดันตูดรู้ที่มาแล้วนะครับเอา x มาดันตูดฝั่งนี้ฟืบแสดงว่าฝั่งขวามือจับ x ดันตูด ขึ้นมานี่ จะกลายเป็น x ยกกำลังสามนะครับ x กำลังสามมีค่าเท่ากับสามถูกไหมครับอ่าที่เหลือก็ถอดราก x กำลังสามอยากจะได้ x ตัวเดียวนะครับอยากจะได้ x ตัวเดียวใช่ไหมที่บ้านเรียกถอดรากที่สามนะครับเออมันก็จะเขียนเป็นรากที่สามของสามนะครับเป็นอย่างนี้นะถอดรากที่สามนะครับเป็นรากที่สามของสามได้ x โอเคนะครับ และอย่าลืมนะครับทำคำตอบเสร็จเอาไปตรวจคำตอบด้วย แต่ข้อนี้ตรวจเร็วมากเพราะว่า x มันเป็นรากที่สามของสามมันเป็นเลขบวกน้องไปตรวจก็เลขบวกเลขบวกเลขบวกก็จบเข้าใจนะครับก็แปลว่าใช้ได้ แล้วเวลาตรวจเรื่องล็อกนะเช็คแค่เลขบวกแบบที่พี่เช็คนะเดี๋ยวจะมีบางโรงเรียนเนี่ยชอบไปสอนเด็กผิดก็คือเอาไปแทนเสร็จเอาจามาคำนวณล็อกด้วยมาบวกล็อกบ้าเต็มไปหมดเลยนะครับพี่เห็นน้องตรวจทีแม่งเหมือนกับทำโจทย์ใหม่ข้อหนึ่งเลยนะครับเช็คแค่หลังล็อกเฉยๆเข้าใจนะครับเรียกเช็คแค่ขอบเขตถ้าเรียกเท่ๆเรียกเช็คแค่โดเมนนะครับคือเช็คแค่ว่าขอบเขต x เนี่ยคุณโอเคไหมถ้าขอบเขต x ของคุณอยู่ในช่วงบวกนะครับอ่านะครับข้างหลังล็อกเป็นบวกข้างล่างล็อกเป็นบวกข้างล่างล็อกไม่เป็นหนึ่งคือถูกไปเลยนะครับที่เหลือไม่ต้องเช็คนะครับอ่ะ อ่ะตอบเท่านี้นะครับจบเรียบร้อย ข้อที่สี่พี่ว่ามันสไตล์ข้อสามฐานไม่เท่าแต่ทำให้เท่าได้ลองทำเองดูก็ได้ครับข้อสี่อ่ะทำเลยนะครับเห็นฐานไหมเอออันนึงเป็นรูทสองอยู่ใช่ไหมครับแก้ให้หน่อยซิเปลี่ยนเป็นใครอ่ะข้อสี่เปลี่ยนมาเดี๋ยวข้อสี่จะมีจุดหนึ่งนะครับที่พี่อยากจะคุยเออนะครับอ่ะเดี๋ยวทำให้ดู <coughs> ข้อสี่ข้อสี่ งั้นจริงๆโจทย์นี่สมมติให้พี่ทำให้ดูน้องดูสิบข้อพี่ก็มีประเด็นจะคุยสิบอย่างอะ เมื่อก่อนจะรู้สึกว่าโจทย์ทุกข้อเหมือนกันนะครับพอสอนหนังสือไปเยอะๆก็มีเด็กมาถามโจทย์นี่แหละนะครับเออโอ้มีคิดอย่างนี้กันด้วยเนาะโอ้มหัศจรรย์จังเลยพวกมึงเนี่ยนะครับเออนะครับโอ้อีแล้วเหรอเนี่ยนะครับอะไรเงี้ยนะครับเออมีเยอะมีเยอะนะครับรุ่นพี่เรานี่ สะสมความมหัศจรรย์ทางคณิตศาสตร์ได้น่าตกใจมาก เดี๋ยวนี้สอบเข้ามหาลัยนี่เหลือแค่ครั้งเดียวนะครับตอนจบครั้งเดียว แต่เมื่อวานมีน้องทักมาในเฟซน้องเรียนตอนบ่ายนี่แหละนะครับบอกพี่พี่ผมสอบติดแล้วนะครับได้ทุนด้วยนะครับได้ทุน อินเตอร์มันจะมีพวกเอ่อถ้าสอบมหาลัยไทยปกตินี่จะสอบเหลือรอบเดียวนะครับเออทุกคนจะสอบเสร็จพร้อมกันไม่มีสอบยิบย่อยแล้วเดี๋ยวนี้ก็ดีไปอย่าง แต่ในไทยมันจะมีพวกมหาลัยที่เปิดพวกคณะอินเตอร์ทั้งหลายนะครับพวกวิศวะอินเตอร์เศรษฐศาสตร์อินเตอร์นะครับเออก็ต้องสอบรู้รู้ไหมเขาสอบอะไรบ้าง ก็จะไม่ได้สอบแบบแบบที่ที่เราเรียนนะครับก็สอบเป็นภาษาอังกฤษนะครับบางคนก็ตายตั้งแต่เขาสอบภาษาอังกฤษนะครับอ่านะครับ <laughs> โจทย์เลขทำได้เอ่อความรู้เลขทำได้นะครับแต่โจทย์เป็นภาษาอังกฤษตายหา <laughs> แปลไม่ได้โอ้นะครับโอ้บาดเจ็บสาหัส